สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ ที่ร้าน Thunderbike นนทบุรีนะครับ วันนี้เราจะมีรถมาแนะนำ
ค่ะ
FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูรถตระกูล
ค่ะ
NAKED 900 cc นะครับ ตอนนี้ที่ร้านเรานะฮะก็จะมีพวก Z 900 Z 1000นะครับ MT 09ให้เลือกชมนะครับ รถสภาพแต่ละคันบอกเลยนะครับว่าสภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะโปรโมชั่นเดือนนี้ของเรานะครับก็นะครับเป็นค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีนะครับ
ค่ะ
ส่งรถให้ฟรีนะฮะต่างจังหวัดฟรีทั่วประเทศนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้ด้วยนะครับก่อนจัดส่งนะครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ครบเซตเลย ค่ะ โอ้
ไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันเลยครับ คันแรกนะครับ Kawasaki Z 1000นะครับ เป็นรถปี 15.16 นะครับ สีแดงดำเดิมโรงงานนะครับ วิ่งมาเพียง 15,000 กิโลนะครับ ราคาเราเปิดที่ 249,000 บาทนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆ สวยเดิมนะครับ สภาพนางฟ้านะครับ มีชิลแต่งนะครับ มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ มีกันล้มนะฮะ กันล้มล้อหน้านะครับ กลางนะครับ แล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำแต่งนะฮะ นี่เลยการ์ดหม้อ กันล้มเป็นของ R&G นะครับ แล้วก็ชุดปลายท่อแต่ง Akrapovic นะครับ เป็นท่อแท้นะครับ สวยมากๆเลย ใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับ
มาดูคันถัดมาค่ะสำหรับเจ้า Z900 นะคะ ลูกค้าคันนี้รถจดทะเบียนปี 2017 ค่ะ ราคาเราเปิดอยู่ที่ 219,000 บาท รอบเครื่องรอบคันคันนี้เป็นสีน้ำเงินเทาดำนะคะ ลูกค้ามีกระจกแต่งมาให้เรียบร้อยชิวหน้าสภาพสวยให้ดูชุดหน้า ใหม่แบบนี้ 19,000 กิโลแท้นะคะ ลูกค้าได้กาดหม้อน้ำจากคาวาซากิกันล้มนะคะ ลูกค้าคันนี้มีเปลี่ยนน็อตเท่ๆมาแล้วเรียบร้อยและได้ท่อแต่งจากอาคาไปพร้อมนะคะที่สำคัญมีท้ายสั้นติดแต่งให้ลูกค้าครบแบบนี้กันสะบัดครบๆแบบนี้เลยค่ะท่านใดชอบถูกใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ
อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Z900 SE นะ คันนี้นะครับ เป็นรถจดปี 2019 เลขไมล์ 16,000 กิโล ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่คันนี้ก็สภาพสวยกันเลยนะ ปลอกแฮนด์แต่งโดมิโนนะครับ แฮนด์แต่งทรงสั้นนะฮะ ตัวนี้กันสะบัดโอลินแท้ นะครับ นี่ นะฮะยางสภาพสวยเลยคันนี้ของ Continental นะฮะ ใหม่ๆกันเลย นะครับ การ์ดกันเครื่องมีมาให้ครบนะฮะสำหรับคันนี้ มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับ slip-on ของ JP Racing นะฮะนี่สภาพสวยๆกันเลยครับ
มาดูกันต่อครับคันนี้ Z900 SE นะครับจดปี 2018 นะครับวิ่งมา 8,000 โลนะครับ ราคาเปิดที่ 239,000 บาทนะฮะตัวนี้นะครับมีชุดมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับของ GTR นะฮะ แล้วก็มาดูกันรอบคันนะครับคันนี้เป็นแต่งชุดลายน้ำคาร์บอนมารอบคันเลยนะครับเท่มากๆเลยได้คันนี้นะครับได้ยางหน้าเบิกใหม่นะครับหน้าหลังเลยนะครับสภาพใหม่ 100% แน่นอนนะครับ ดูรอบๆคันได้เลยนะครับคันนี้แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับชุดเกียร์โยงแต่งนะฮะ RSV แล้วก็ชุด slip-on ท่อแต่งไทเทเนียมจากไฟทอสนะครับสภาพหล่อเลยนะฮะใครอยากได้คันนี้สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ
มาดูคันถัดมาค่ะลูกค้ายังอยู่ในคลาส Z900 SE นะคะลูกค้ารถคันนี้จดทะเบียนปี 2018 ราคาเราเปิดจำหน่ายที่ 229,000 บาทรอบเครื่องรอบคันคันนี้เป็นสีแดงเทาดำเหมือนกันเลยมีกระจกแต่งให้ลูก1,000 กิโลเมตรแท้ๆนะคะลูกค้ามีแต่งกาดหม้อน้ำนะคะจากคาวาซากิกันล้มติดแต่งจากคาวาซากิครบเซตแบบนี้ตัวเครื่องสภาพสวยและได้ท่อแต่งพร้อมท้ายสั้นหล่อๆแบบนี้ไปเลยค่ะพี่ๆท่านใดตามหาสำหรับ Z900 นะคะสามารถ capture หน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะ
อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Z900 SE สีแดงนะครับ คันนี้รถปี 2018 ครับ เลขไมล์เพียง 3,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ 259,000 บาทนะ คันนี้นะมาพร้อมกับของแต่งเต็มคันเลยนะครับ ปั๊มบนนะครับเป็น Brembo โลโก้แดงนะฮะ กันสะบัด Hyper Pro RSC นะครับ นี่ นะฮะมือคลัตช์ TWM นะฮะแฮนด์แต่งทรงสั้นนะครับ นี่กาดหม้อน้ำมีมาให้ครบนะฮะ กาดกันเครื่องครบสวยสมบูรณ์นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมท่อนะครับเป็น SC ของแท้เลยนะครับ ท้ายสั้นแต่งมีมาให้ครบเหมือนเดิม
มาดู Z900 คันสุดท้ายกันเลยนะครับคันนี้เป็นรถจดปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียง 11,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับก็จะมีชุดแต่งพวกมือเบรกมือคลัตช์แต่งกระทะกระจกปลายแฮนด์แต่งนะฮะ เดี๋ยวดูรอบคันเลยนะครับสภาพสวยเดิมโรงงานนะครับ นี่เลยนะฮะ มี crash bar ใส่เสริมเข้ามานะครับชุดกันล้มนะฮะแล้วก็มีฝาครอบแข้งแต่งนะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดท่อแต่ง SC นะครับเป็นท่อแท้เลยนะครับ ใครสนใจคันนี้สามารถสอบถามได้เลยนะครับสภาพสวยมากๆเลย
มาดูอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับเจ้า Yamaha MT-09 ปี 2018 นะคะรถคันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ 249,000 บาทค่ะลูกค้าคันนี้รอบเครื่องรอบคันเป็นสีน้ำเงินดำมีกระจกแต่งให้ลูกค้าครบชุดหน้าสภาพสวยเลขไมล์ 11,000 กิโลค่ะมีแต่งกาดหม้อน้ำนะคะลูกค้ามีกันล้มให้ลูกค้าครบๆแบบนี้รอบเครื่องสภาพสวยที่สำคัญได้ท่อแต่งทรงอาคาโปวิกไปพร้อมและยังได้ท้ายสั้นแต่งเหมือนเดิมเลยค่ะลูกค้านะคะแต่ละคันบอกเลยว่าครบเครื่องมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Z900 นะคะ Z1000 หรือ
ครับผม
MT แต่ละคันมีของแต่งให้ลูกค้าครบเซตแบบนี้เลยนะคะแอบกระซิบโปรโมชั่นอีกครั้งค่ะลูกค้าสำหรับเดือนนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม นะครับ ใช่ครับ
เรายังฟรีในส่วนของค่าจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าทุกคันเหมือนเดิม
ใช่ครับโปรโมชันดีๆนะครับ
ทั้งร้านนะคะ ลูกค้าหรือท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ
ครับผม
เรามีบริการขนส่งทั่วประเทศเดือนนี้ฟรีด้วย
ใช่ครับฟรีถึงหน้าบ้านเลยเนาะส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับบอกเลยนะครับโปรโมชันนี้นะครับ
ครบเซตเลย นะคะ ได้ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าพี่ๆท่านใดสนใจคันไหนก็ติดต่อหาพวกเราได้เลยนะคะ
อา อืมใช่ครับอา
เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ